เรียนที่ไหนก็เรียนได้
เรียนที่ไหนก็เรียนได้แต่มาเรียนที่มหาจุฬาดีกว่า
แต่มาเรียนที่มหาจุฬาดีกว่า มหาวิทยาลัยแห่งปัญญา
มหาวิทยาลัยแห่งปัญญามหาจุฬานครศร
มหาจุฬานครศรี
ี
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในปัจจุบัน วิทยาเขตนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่เลขที่ 3/3 หมู่ที่ 5 ตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เปิดสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตร ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกค่ะ
หลักสูตรประกาศนียบัตรมี 2 หลักสูตรคือ หลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์และหลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารท้องถิ่นครับ
ระดับปริญญาตรี หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา พระภิกษุสามเณร นิมนต์มาเรียนกันได้นะคะ
ใครอยากเป็นครูสังคมฟังทางนี้ มีหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา ยินดีต้อนรับว่าที่พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาตินะครับ
ส่วนใครที่อยากจะเป็นนักกฎหมายก็สามารถมาสมัครเรียนกันได้ในหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชานิติศาสตร์ค่ะ และใครก็ตามที่อยากจะเป็นนักปกครองก็สามารถมาสมัครเรียนกันได้ในหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชารัฐศาสตร์ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณเข้าสมัครเรียนที่นี่ในระดับปริญญาตรี ฟรีค่าสมัคร
แต่ยังไม่หมดนะครับ ยังมีระดับปริญญาโทและปริญญาเอกครับ
ในหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต และหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ในสาขาวิชาพระพุทธศาสนา หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต และหลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ในสาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษา หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต และหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ในสาขาวิชาการพัฒนาสังคม และหลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะ
มหาวิทยาลัยแห่งนี้ยังเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในการส่งเสริมเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งถือว่าพร้อมผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพทั้งความรู้คู่คุณธรรม พร้อมจะอุทิศตนเพื่อสังคมและประเทศชาติ
นี่แหละค่ะคือคำตอบว่าเรียนที่ไหนก็เรียนได้ แต่มาเรียนที่มหาจุฬาดีกว่านะ ซึ่งใครที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะ และแฟนเพจ Facebook ของมหาวิทยาลัยด้านล่างนี้เช่นกันค่ะ ภาษาไทยนะจ๊ะ เพราะฉันคือคนไทย ฉันไม่ยอมเป็นทาสใครหรอกอย่า
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
หรือติดต่อสอบถามได้ที่โทร 0655915059 ยินดีแนะนำให้คำปรึกษาครับ หนุ่มมจรหน้าตาไม่หล่อแต่ก็จริงใจ
จริงใจแน่นะคะ
แน่จ้าอย่าลืมมาเป็นครอบครัวสีชมพูครอบครัวมหาจุฬาด้วยกันนะครับ
อย่าลืมมาเป็นครอบครัวสีชมพู ครอบครัวมหาจุฬาด้วยกันนะคะ
แห่งศรัทธา มหาจุฬานิรันดร์